สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้เริ่มต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันที่หนึ่งมีนาคม แล้วก็เริ่มที่จะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ ในเรื่องของการเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ปัจจัยหลักๆก็คือลมที่พัดปกคลุมตอนนี้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ลมใต้นะครับที่พัดปกคลุมในส่วนของประเทศไทย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อากาศก็จะร้อนจัดอบอ้าวและก็ที่สำคัญ ในช่วงบ่ายถึงค่ำหลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์วันนี้นะครับแล้วก็แจ้งเตือนในช่วง วันนี้ ก็ข้อควรระวังนะครับ ตั้งแต่ช่วงวัน สิบแปดนาฬิกาของเมื่อวานนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันนี้นะครับ ก็ข้อควรระวังนะครับตอนบนขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ และหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งเป็นเวลานานเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนขึ้น ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ภาคเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับในส่วนของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค ก็พอเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนก็จะเริ่มมีฝนเกือบทุกวันนะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำปีนี้ฝนมาเร็วนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสโดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สามสิบสอง เอ่อ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ในขณะที่ภาคตะวันออกนะครับอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง เน้นจังหวัดต่อไปนี้นะครับฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับคลื่นสูงน้อยกว่า หนึ่ง เมตรนะครับบริเวณห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ อากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในส่วนของ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ มาดูในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นจังหวัดต่อไปนี้ ตรังและก็สตูลนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงน้อยกว่า สอง เมตรเอ่อมากกว่า สอง เมตรนะครับ แล้วก็มาดูภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นจังหวัดต่อไปนี้ พัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนะครับ เป็นโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่าง ในขณะเดียวกัน คลื่นนะครับสุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนครศรีธรรมราชลงไป คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับนี่คือในส่วนของข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่แจ้งเตือนในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงได้นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูแผนที่อากาศในช่วงนี้นะครับแผนที่อากาศพื้นผิวก็จะเห็นว่าหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากคลื่นความร้อนปกคลุมนะครับ ส่งผลทำให้ในช่วงนี้ประเทศไทยโดยเฉพาะตอนบนของประเทศวันนี้อุณหภูมิสูงสุดแตะ สามสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ในระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะแตะขึ้นไปถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสได้ เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังในส่วนของอากาศร้อนจัดในช่วงนี้ท่านผู้ชมที่ทำงานในที่โล่งแจ้งก็ระมัดระวังในส่วนของโรคลมแดดหรือว่า heat stroke นะครับ ทีนี้มาถ้ามาดูโมเดลนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมล่าสุดของวันนี้นะครับ ก็คือตั้งแต่ช่วงเช้า ช่วง เที่ยงคืนนะครับก็คือช่วงประมาณ ช่วงเที่ยงคืน จนถึงประมาณเที่ยงคืนอีกวันนี้นะครับ บริเวณที่มีโอกาสที่จะเกิดฝน ก็จะเป็นโซนฝั่งทางด้านภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกจันทบุรีตราดระยอง แล้วก็ ทางด้านกาญจนบุรีนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูคาดการณ์โมเดลฝน มาดูในส่วนของแนวโน้มคาดการณ์โมเดลฝนตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้นะครับ โมเดลฝนในช่วงเช้าวันนี้ช่วงเช้านี้ยังไม่มีฝนนะครับอาจจะมีฝนเล็กน้อยโซนทางด้านฝั่งพัทลุงนะครับภาคใต้ฝั่ง อ่าวไทยอาจจะมีฝนแต่เล็กน้อยนะครับไม่เยอะ แต่ฝนจะมาเยอะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับนี่นะพอช่วงประมาณสายๆเป็นต้นไป พอช่วงสายๆนะครับ ระยองจันทบุรีตราดชลบุรีนะครับเริ่มจะมีฝนนะครับ พัทยาระยองจันทบุรีตราดเมื่อวานนี้โซนนี้มีฝนเยอะนะครับโซนทางด้านสระแก้วปราจีนบุรีระยองชลบุรีนะครับมีฝนเยอะเลย นี่คือในช่วงสายๆแล้วก็ทางด้านฝั่งอ่าวไทยนครศรีธรรมราช พัทลุงนะครับแล้วก็ทางด้านนราธิวาสปัตตานี รวมทั้งสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชโซนนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับในช่วงนี้ พอช่วงเที่ยงนะครับพอช่วงประมาณเที่ยงก็จะเห็นกลุ่มฝนเริ่มเข้ามา ทางด้านโซนตะวันออกนะครับทางด้านนี้จันทบุรีตราดระยองชลบุรีพัทยานะครับโซนนี้ ชลบุรีพัทยาระยองจันทบุรีตราดแล้วก็ตรงเขาใหญ่ตรงนี้นะครับมีโอกาสที่จะ เกิดฝนได้ บริเวณรอยต่อของจังหวัดปราจีนบุรีนครนายกแล้วก็โคราชสระบุรีโซนนี้นะครับ นี่คือในช่วงประมาณเที่ยงฝนยังไม่เยอะเท่าไหร่ฝนจะมาช่วงบ่ายนะครับจะมาเยอะในช่วงบ่ายตรงนี้พอ เริ่ม สิบสามนาฬิกาก็จะเริ่มเห็นเค้าลางฝนนะครับตรงจุดเดิมที่ต้องเฝ้าระวัง ที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเมื่อวานนี้ก็คือโซนฝั่งตะวันออกนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรีนะครับ ฉะเชิงเทราชลบุรี ระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดโซนนี้ อาจจะขึ้นมาถึงสระแก้ว แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น ตรงโซนเขาใหญ่นะครับรอยต่อระหว่าง ปราจีนบุรีนครนายกสระบุรีแล้วก็โคราชโซนนี้นะครับแล้วก็จังหวัดสระแก้วบางส่วน มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้ตรงนี้โมเดลช่วงประมาณบ่ายนิดๆนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นกาญจนบุรีนะครับอุทัยธานีจังหวัดตากอุ้มผางพบพระ แล้วก็ทางด้านเพชรบูรณ์ครับมีโอกาสที่จะ เกิดฝนได้ถ้าดูในส่วนของลักษณะของกลุ่มฝนในช่วงนี้นะครับก็จะเห็น ส่วนภาคใต้นครศรีธรรมราช แล้วก็สุราษฎร์ธานีประจวบคีรีขันธ์เนี่ย สงขลายะลานราธิวาสมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าดูในส่วนของ โมเดลตรงนี้ ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้อยู่ วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาให้น้ำหนักโซนทางด้านภาคตะวันออกแล้วก็ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสเกิดฝนนะพอช่วงบ่ายนะครับ สิบห้านาฬิกา ก็เริ่มที่จะมีเค้าลางเข้มขึ้นนะครับในส่วนของกลุ่มฝนถ้าดูจากตรงนี้ จังหวัดตราดนะครับจังหวัดตราดจันทบุรี โป่งน้ำร้อนสอยดาวเมืองจันทบุรีขลุงตราดอำเภอแกลงระยอง น้ำเพนเขาชะเมาชุมแสงบ้านค่ายบ่อวินปลวกแดง พัทยาบ้านบึงนะครับพนัสนิคม วังน้ำเย็นบางคล้าฉะเชิงเทรา บางน้ำเปรี้ยวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสที่จะมีฝนนะครับวันนี้ แล้วก็ทางด้านฝั่งนี้จะเป็นมวกเหล็ก สระบุรีปากช่องโคราชวังน้ำเขียว นครนายกปราจีนบุรีนาดีโซนนี้นะครับโซน ทับลาน โซนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตรงนี้ฝนเยอะนะครับฝนตกในป่าเยอะเลย เนื่องจากมีความชุ่มชื้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นทองผาภูมิกาญจนบุรีไทรโยคสวนผึ้งราชบุรีแล้วก็เพชรบุรีบางส่วน แล้วก็ลานสักอุ้มผางพบพระ แม่สอดบางส่วนมีโอกาสเกิดฝนหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับภูเรือจังหวัดเลย มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นชุมพรนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานียะลาปัตตานี ยังคงมีโอกาสเกิดฝนได้ประปรายในโซนทางด้านภาคใต้แต่หลักๆช่วงวันสองวันนี้ก็คือโซนทางด้านภาคตะวันออกนะครับ อย่างเมื่อวานนี้ก็มามากกว่าที่คาดการไว้ฝนโซนทางด้านภาคตะวันออกมีมากกว่า ที่คาดการไว้เยอะเลยมีทั้งฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง พอช่วง สิบเจ็ดนาฬิกานี่นะครับพอช่วงหัวค่ำจะเห็นการกระจายตัวของฝนบริเวณจุดเดิมเลย จุดที่เกิดเมื่อวานนี้นะครับเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ทั้งนี้สาเหตุนะครับเกิดจากตรงนี้ถ้าดูท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีลมใต้ที่พัดเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมโซนนี้นะครับภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางนะครับ ถ้าไล่จากตรงนี้ เลยมีโอกาสเกิดฝนได้บางพื้นที่นะครับภูเรือโซนนี้นะครับเชียงคาน แล้วก็หล่มสักเพชรบูรณ์โซนนี้นะครับ เกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิมีลุ้นฝนนะครับอำเภอเมืองชัยภูมิ บำเหน็จนรงค์แล้วก็ลำนาลายวังม่วงสีคิ้วปากช่องมวกเหล็กนะครับ แล้วก็ทางด้านตาพระยา ฝั่งนี้จะเป็นคลองหาดสอยดาวโป่งน้ำร้อน คลองตะเกราหนองว่าหนองใหญ่ปลวกแดงชุมแสงระยอง แกรง จันทบุรีขลุงแล้วก็ตราดที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับตรงตรงฝั่งนี้ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีลุ้นฝนนะครับกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี ฉะเชิงเทรานครปฐมนะครับอาจจะขึ้นไปถึงพระนครศรีอยุธยาได้ ศรีประจันอินบุรีชัยนาทนะครับโคกสำโรงลพบุรี นี่คือโซนทางด้านฝั่ง นี้ก็จะเป็น จังหวัดตากนะครับอุ้มผางกำแพงเพชร ลานสักบ้านไร่อุทัยธานี แล้วก็ทองผาภูมิสังขบุรี ไซโยกกาญจนบุรีสวนผึ้ง ราชบุรีนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางด้านเพชรเพชรบุรีฝั่งตะวันตกนะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ฝั่งตะวันตก นี่คือโมเดลช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้ พอช่วง สิบแปดนาฬิกาก็ยังคงเป็นจุดเดิมนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนฝนจะตกหนักหนัก มีทั้งลมมีทั้งฝนในช่วงหัวค่ำนะครับก็คือในช่วงประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกานะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนาฬิกาประมาณนี้เมื่อวานนี้ ตรงนี้จันทบุรีตราดระยองมีโอกาสเจอฝนนะครับแล้วก็ปากช่องโคราชนครราชสีมาคอนบุรี ชัยภูมินะครับลพบุรีสระบุรี ไซโยกบ้านไร่ลานสักนะครับมีมีฝนในช่วงนี้ แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์บางส่วนนะครับ นี่คือ ข้อมูลโมเดลอัปเดตล่าสุดนะครับในช่วงนี้ แล้วก็ดูว่ามีพื้นที่ไหนมีโอกาสจะเกิดฝนฟ้าคะนองได้บ้างในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับถ้าดูตรงนี้จะเห็นชัดเจนเลย ในช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกานี้นะครับ ลักษณะพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ หล่มสักเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักแล้วก็เกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิ อำเภอเมืองชัยภูมินะครับ แล้วก็ขอนแก่นบางส่วนหนองบัวลำพูนี่มีลุ้นฝนอยู่นะครับท่าลี่เลย ภูเรือนะครับ เนินมะปรางชนแดนพิษณุโลกหนองบัวนครสวรรค์ไผ่สาลี คลองลานกำแพงเพชร แล้วก็เมืองเท้าบ้านไร่อุทัยธานี ทองผาภูมิสังขะ ไซโยกกาญจนบุรี สวนผึ้งราชบุรี อำเภอเมืองเพชรบุรีแล้วก็นครปฐม ตรงนี้กรุงเทพมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้ในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับบางกรวยนนทบุรีกรุงเทพทั้งหมด นนทบุรีปากปากเกร็ดบางบัวทองบางใหญ่นครชัยศรีสามพรานเมืองนครปฐม รังสิตฝั่งนี้นะครับแล้วก็มาบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราบ้านสร้างปราจีนบุรีเมืองปราจีนบุรีบ้านต้น เมืองนครนายกองครักษ์บ้านนา สระบุรีเสาให้หนองแซงแก่งคอยมวกเหล็กนะครับปากช่องวังม่วงลพบุรี โคกตูมนะครับท่าหลวงคลองไผ่สีคิ้วสูงเนินนะครับ โคกสำราญ วังน้ำเขียวโซนนี้นะครับทับลาน มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้วังสมบูรณ์ตาพญา สระแก้วนะครับวัฒนานคร สระแก้วเขาชะกัน หนองปรือชลบุรีนะครับเกาะจันทร์แล้วก็ทางด้านบ่อทองหนองใหญ่ ชุมแสงเขาชะเมาน้ำเพนอำเภอเมืองอำเภอแกลงนะครับ อำเภอโป่งน้ำร้อนจันทบุรีท่าใหม่ เมืองจันทบุรีมะขามนะครับอำเภอขลุง อำเภอแดนชุมพรอำเภอเขาสมิง อำเภอเมืองตราดนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้ถ้าดูในส่วนของ โมเดลพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ ทางด้านภาคกลางภาคตะวันออก แล้วก็อีสานตอนล่าง มีโอกาสเจอฝนนะครับแล้วก็จุดนี้มุกดาหารมีลุ้นฝนนะครับตรงนี้ ก็เนื่องจากจะเห็นว่าลมใต้ที่พัดเอาความชื้นเข้ามานะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อากาศจะร้อนแบบอบอ้าวนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากร้อนมีไอน้ำเข้ามา แล้วก็พอช่วงบ่ายตรงนี้ สิบสี่นาฬิกานะครับอาจจะขึ้นมาสูงถึง มีลุ้นถึงน้ำโสมนายูงอุดรนะครับแล้วก็นากลางหนองบัวลำพู อำเภอ เ, เมืองชัยภูมินะครับมีลุ้นด่านขุนทดโคราชบำเหน็จนรงค์ตรงนี้เป็นโมเดลนะท่านผู้ชมโมเดลมีการเปลี่ยนแปลงได้เพราะฉะนั้นก็คือเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝน ที่จะเกิดฝนได้นะครับที่จะเกิดฝนได้ สีคิ้วปากช่องนะครับนครนายกปราจีนบุรีสามโคกพระนครศรีอยุธยาอ่างทองบางเลนนครปฐม หนองว่าคลองตะเกาปลวกแดงนะครับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้ตราดนี้นะครับ ลานสักอุทัยธานีกำแพงเพชรสุโขทัยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้นะครับถ้าดูจากตรงนี้ ถือว่าปีนี้ฝนมาเร็วนะครับ ฝนมาเร็วแล้วก็มาแรงนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านอีสานนี่ก็ถือว่าคาดการฝนมาเร็วขึ้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ดูอากาศร้อนนิดนึงนะครับดูในส่วนของอุณหภูมิ ในวันนี้นะครับช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกานี้ โคราชนี่ร้อนจัดนะครับยิ่งร้อนเท่าไหร่พอมีฝนก็จะมีลมแรงนะโคราชนี่แตะสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียส ชัยภูมิก็สามสิบเจ็ดนะครับ กาฬสินธุ์สามสิบห้าแล้วก็ นครพนมสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียส แล้วก็ภูเรือจังหวัดเลยพิจิตรเพชรบูรณ์นะครับ อุตรดิตถ์นี่ก็สามสิบหกองศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิก็สูงในหลายพื้นที่ ในช่วงนี้กรุงเทพมหานคร สามสิบสี่ สามสิบห้า ในขณะที่พระนครศรีอยุธยาแตะสามสิบแปดองศานะครับ แล้วก็ที่สำคัญพออากาศร้อนเนี่ยก็จะมีความชื้นนะครับสะสมเข้ามาในช่วงนี้ ทำให้ เกิดฝนฟ้าคะนองได้ ได้ ตลอดเวลาเลยในช่วงนี้โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ เป็นข้อมูล อัปเดตข้อมูลล่าสุดนะครับ แล้วก็ ล่าสุดที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนแล้วก็สเกษตรวันหยุดนำมาขยายต่อนะครับ เป็นข้อมูลพื้นที่ เป็นเป็นข้อมูลเมื่อวานนี้นะครับแต่ภาพรวมก็จะใกล้เคียง ในส่วนของ เอ่อที่ทาง กรมอุตุนิยมวิทยา คาดการไว้นะครับ ก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมในช่วง วันนี้ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ